โอเคครับ พร้อมนะครับ
หมอก็พักผ่อนบ้างด้วยนะครับ
3 2 1 ครับ
ไม่เป็นไรอืม อืม อืมอืมอืม อืม ป่วยเป็นอะไรมาเนี่ย
นอนดึกไปฮะ
อ่ะมัวแต่ไปทำอะไรอ่ะ
ดูผู้ใหญ่จีบกันครับ
ต้องดูแลตัวเองดีๆนะเนี่ย ใครอ่ะผู้ใหญ่คนนั้นอ่ะ
แน็กชาลีครับ
เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลย เขาเป็นใคร
เป็นหน้าผมครับ
Happy birthday
And you have to wish for something. I wish for Tesla Cyber.
สุดยอด
And this is my first wish. And next wish, I wish to live underwater. I wish to live underwater.
โอเคนะ ไปเลย
Next wish.
โอ้โห
So then just buy some. Buy. No, I don't. I'm not gonna buy. The next wish. So then do skydiving. Oh yeah, a private jet. A private jet.
A private jet.
A private jet.
ต้องทำงานหนักหน่อยนะ
เหลือเชื่อนะเทคโนโลยี
Yeah. And then now I blow.
สมัยก่อนจะได้ภาพ
โอเค
ต้องรีบเอาไปล้างถึงจะได้เนอะแล้วบางที
Lola wants to blow.
Yes เร็วมูโลล่ากับมูมูมาช่วยกันเร็ว เย้เด็กครับผม11ขวบแล้วนะคะ